นี่ครับพี่น้องครับ ไปตามล่าหาผีพวนครับพี่น้องครับ ผลไม้หากินยากทางภาคอีสานครับ ในบางพื้นที่ก็อาจจะบ่มีให้กินครับ มันก็คือบักผีพวนนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชม ไปครับ มื้อนี้ครับ กบสายป่าสิพาพี่น้องมานำล่าผลไม้ชนิดหนึ่งครับ ซึ่งเป็นผลไม้ในทางภาคอีสานครับ ซึ่งเป็นผลไม้ที่หากินยาก เพราะว่า 1 ปีจะมีแค่ครั้งเดียวครับผม นี่ครับพี่น้องครับ อยู่ต่ำๆครับ เฮายื้อเอาได้แล้ว เฮาบ่ต้องปีนครับ นี่ครับ ผลไม้หากินยากครับ นี่ครับพี่น้องครับ หมากผีพวนครับ หมากดิบเฮาจะบ่เอานะครับ นี่ครับ โอ้โห ยุงก็หลายนะครับพี่น้องครับ เฮาต้องดึงเครือเพิ่นลงมาครับ นี่ครับ คือเพิ่นอยู่สูงครับ ผมก็พยายามดึงลงมาครับ นี่ เป็นไงครับพี่น้องครับ สุดยอด นี่คือผลไม้หากินยากครับ 1 ปีมีครั้งเดียวครับ นั่นก็คือหมากผีพวนครับ หรือในบางพื้นที่อาจจะเรียกหมากหยังผมก็บ่ฮู้แล้วเนาะ แต่อยู่แถวหนองคายนี่เพิ่นว่าบักผีพวนครับ นี่ครับพี่น้องครับ เพราะว่าผมพยายามไปนำหาหลายที่แล้วครับ คือเขาจะอยู่สูงมากครับ อยู่สูง อยู่ปลายไม้ เอายากครับ เพราะว่าเขาจะเป็นเครือขึ้นไปจังซี่ครับ หากินยากครับ แต่ว่ามื้อนี้บังเอิญเข้ามาหม่องนี้ก็เลยเห็นครับผม อันนี้คือ นี่ครับ อันนี้คือหมากดิบของเพิ่นครับ นี่เพิ่นบ่ทันได้สุกครับ จะเป็นสีเขียวจังซี่ครับ เป็นพวงเป็นเครือแบบนี้เลย นี่ครับ เดี๋ยวเราเอามากองไว้สักก่อนครับ เดี๋ยวเราค่อยเก็บทีหลังนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เฮาเก็บมากองไว้แล้วครับ สีสันเป็นไงครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ โอ้ ยุงก็หลายนะครับ ยุงเยอะมากครับ แต่ว่าเพื่อเอฟซีของกบสายป่าครับผม มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันครับพี่น้อง ผู้บางคนก็มักกินส่ำนี้นะครับนี่ แต่ว่าผมนี่มักกินแบบสุกแดงๆเลยครับ เพราะว่ามันจะออกรสชาติเปรี้ยวๆ หวานๆครับ นี่ครับ นี่ครับ แต่เพิ่นว่าหมากดิบๆมันก็กินได้เลยครับ โอ้โหย อันนี้อยู่แบบ นี่ครับพี่น้องครับ อยู่แบบติดดินเลยครับ โอ้ย ติดดินเลยครับ นี่ โอ้ย เน่าก็มีครับ มันเน่าเฮาก็บ่เอานะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ย อันนี้สุก สุกหลายครับ เน่าถิ่มเบิดเลยครับ เสียดายเด้ โอ้โห เลือกเอาครับ นี่แหละเน่าเฮาก็บ่เอานะครับนะ โอ้โห น่าเสียดายครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ ผลงานครับ เป็นจั่งใด นี่ครับ ผีพวนครับผม สุกแดงจึ่งขึ่งครับผม เป็นอันว่าภารกิจตามหาบักผีพวน ผลไม้หากินยากครับ 1 ปีมีครั้งเดียวครับ แล้วเจอกันที่ช่องกบสายป่าครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม